ค่ะพี่น้องก็จะแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะเบิ้งเพิ่นก็มาแกล้งน้อง เออ
โอ้ยหน้าตาว่าเนี่ย สวัสดีน้องแม่แซมไซบางโอนผมจะบอกแบบนี้ดีกว่า โอ้ เจ้าบาทนะลูกเด้อ อ่าดีแล้วขึ้นมาเบิ่งมาเลย
ให้ลูกให้ทีไปดิ
มาหาอีหล่า นิกเอาไปผล
พี่นิกอ่ะพ่อไอทีในอนาคตมาท่านว่า
มายามใดก็ม่วนยามนั้น
เปลี่ยนพ่อใหม่มาท่านว่าลูกอะไรโอ้ยเม็ดไร
เออ
หนึ่งสอง
ค่ะพ้นธุระอะไรมันบ่ค่ะ
วันที่สามสิบนะจ๊ะ วันที่ยี่สิบแปดพรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดกับพ่อโจ
ป้าดดังเปี้ยบะหนึ่ง
แมนด่ามาเลยครับด่ามาเลย ผมรับได้เสมอ
เออ
แต่ว่าอย่าอย่าอย่าด่าหอดพ่อหอดแม่นะครับ
หน้าตาผมจิ
ปกติอยู่แล้ว อ๋อเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ
ไอ้หักอะไรหยอกแห้ง
อืม
อืม
หักแห้งก็เลยหยอกแห้งติเยี่ยว
หักอะไรหยอกแห้งเนาะ
บอกว่าเกิดศาสนาใหญ่พระพงพ่อพ่อผมสาธุเกิดศาสนาขอให้อายพบไปพ่ออีหลาตลอดไปนะ หยอกหยอกหยอกพูดไอขอโทษด้วยไอตีแห้งไปเนี่ย
สามสิบพบกับพี่นิกพี่เบล
ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องเลยว่ะ
ไปเลย
น้องสาวเราจังว่าพ่อเรียนนะ ว่าว่าว่าตลก
มาตลกปะนะไป
บ๊ายบาย ไปอยู่มัน
พ่อเนี่ย เสียงดัง ไปพี่นิกกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
กลับแล้วบ๊ายบาย
ไปลงไป เปลี่ยนชุดเตรียมตัว
บ๊ายบายเต้ง
โอ้ยมึงแน่ บีเอ้ย เมีย อืม
พี่หันไปดูแม่ก่อน
พี่
ฟังนะครับฝากช่องน้อง หวานยาลำเพลินโชว์ Official นะครับ เจอกัน ตรงรถ
เพราะว่าบ่ฮอดรถง่ายดอก
มีน้ำบ้าน แบบนี้ล่ะเป็นสหักกับเรา
อิหยังก่อนค่ะ
พกไว้มาแล้ว
บ่ฮู้จักค่ะ
พอต้นครับไทยนะครับ โอ้กับโดม
เอา
เอาอีหยังนี่ บออันนี้ยังนี่คือเอามาปวดมาโม้แทลูก มาเรียกใส่สวัสดีค่ะ
แกหัวก่อน
ชอบกินไหมเนี่ย น้ำหวานเลย
เก่า
เดี๋ยวให้พ่อ นี่เลยพ่อพ่อแม่จะได้มีเจ้าครับ อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ แล้ว
จ้า แห่งแต่ยำดีแห่งแต่มันยำมาแย่ลาติ
ว่าได้
เนี่ย ท่านเดี๋ยวมาอยู่ เรื่องเอง สร้างเองก็ต่อเองบัดนี้
แล้วมันลงเทียงหนักเป็นหน้ามันไหม
โอ้ย
สู้ๆนะนางเอก
บีเอ้ย เออ
สู้ๆนะนางเอกวงสอง
โอ้ย
จะสู้นะนางเอกวงสอง
โอ้ยอันนี้มันเป็นนางเอกแม่มัน แม่มัน เอาคนมาเป็นแบ็คเก่า แม่มัน
เอาไปสูงสักยิงยิงอ่ะ
ฮะ เอา
วางก่อน
คลิปก็อยากได้เนาะของก็อยากเอาไปเก็บ มันก็เลยเป็นอุญุอาญะมาตรงมาเตง
วางก่อน
ว้าย
แม่เราหัว
ว่างก็เอาขึ้นบ่ได้ทนแล้ว
โทรศัพท์มองหน่อย
เอา
นางเอกไงตัวนี้
เออโอ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาพ่อดีครับ สวัสดีครับ
มาอยู่อะ
ยิ้มได้ยิ้มยิ้มยิ้มได้ยิ้มไม่เยอะเลย
ว้าย เอานี่ล่ะ เอานี่ล่ะ เอาแม่นตัว
หนึ่งพฤศจิกาเจอกันที่อุทุมพรพิสัย
เอาคือฝ่อบอกไว้แถวสิจื้อได้บ่
ขอบคุณเน่นเสือกออกจากแม่แก้มนะคะ
ว้าย
ที่ซอยชีวิตเราไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
วันนี้ก็ขอขอบคุณเสือกออกจากแม่แก้มนะคะที่ซอยชีวิตน้องอุ้งอิงไว้
เสียเสียก็อกเฉพาะจิตติ ใส่เสียงหัวด้วย
อุ้ยแม่อีหลีล่ะคือบ่ได้อีหลีเด้คันบ่แม่นแม่คืออู้ตาย
ละโอ้ยกันสิบอกก็ว่าแม่เก่าโพด บ่บอกดอก
ขนาดซอยยังว่าเนาะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะเส้นเรา
ฮะอุ้ยเอออันนี้ได้อยู่
บอกไม่ดูเมื่อกี้บอกอีหยัง อาดนี่บ่นางเอกวงสอง
อืม <laughs> เอาอีกแล้วเบิ่งแกงใหญ่
พักน้ำมามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้มา
เออถ่ายรูปไปเนี่ยโอ้ยถ่ายรูป
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
ดีแต่ว่าดี
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
สนับสนุนพอดีเนาะ
ปวด
มา
เออเอา
หลายเร็วครั้งเร็วเนี่ย
ป้าจะไม่ได้ดอก
เบิ่งหน้าลูกเจ้าก่อนเนี่ย
ไอ้ท้ายใกล้โห
<laughs> ซุ่มเขาหูดัง <laughs> เออ เดี๋ยวเนี่ยเบิ่งลูกเพิ่นเนี่ยเออเบิ่งพ่อเพิ่นกับนี่นะ
ไม่เห็นแต่หูดังเนี่ยนะ
ไปแล้ว
<laughs> ไปลูกไปเดินทางปลอดภัยค่ะ
วันที่ยี่สิบห้า มาเจอกัน มาส่งเจ้าไว้ซ้ำ พ่ออีกเราใช้เสียงไมค์มาทีนี้หาพ่ออีกเอาวิกใส่เด้อ ตอนนี้กำลังดังเด้
เออ
เอาตื่นถึงเอาเฮ็ด
ตาโหด
อันนี้กำลังมาอีกคลิปนี้
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไปลูกไปเดินทางปลอดภัย เก็บไว้เป็นทีละทึกเก็บไว้ดีๆนะล่ะกออกอ่ะ โอเคบ่ <laughs>
เอาเดี๋ยวได้พ่อเอกอ่ะ
เอาพี่น้องครับอย่าลืมขอบคุณครับพี่น้องมาได้ก็อยากให้มาครับ ที่ของเราวันที่สามสิบนะครับ
เอา มันเป็นแบ็คกราวด์อีกแล้ว แม่จะกลับกับลูกไหมนี่
ก็เดี๋ยวไปบ้าน
โอ้โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ
พ่อกันชัย
พวกหนูก็จะไปทางนี้แหละ ค่ะ <laughs> ไปเจอกันที่นู่น ค่ะ ขอบคุณแม่กะโมด้วยนะคะ มายามใดต้องมีแนวติดมือมาฝากยามนั้นวันนี้ก็ชามะนาวชุ่มฉ่ำ
ไปอีกที่รับอื่นอ่ะ ไปอีก เสียงกำลังดังเนี่ย เอาเสียงนี่ใส่เอานี่ใส่ก่อนเนี่ย
หล่ะคือประมาณน้ำเขาลวก
หนูไม่หนูมาให้กำลังใจหมู่แม่
ขึ้นเอาเลย
โอ
วัน้นี้หนูไม่ได้ร้อง
เออ
คือบ่ขึ้นมาเขา
บ๊ายบาย
ตัวทอไม่แก้มแล้ว
เออหนาคือกันอยู่ตลอดสู
สิบสาม สิบสามคือกันติลูก
เออ
สิบสาม
เก่งเนาะ
น่าก็ต้องเต้นนี่ไหม
ลูกชายบีจะบ่ได้ลูกจะความอยู่
เป็นจี เออ
สิบห้าปีไหม
สิว่าอีหยังแต่สิบเจ็ดปีลูกข่อยมาได้รู้จักความอยู่ สะออนให้ลูกเพิ่นพากันนั่นรู้จัก ลูกแม่จับไมค์บ่ได้ดอกมันสั่น มันย้าน
แม่กับ
แม่กับบันแพง จ้ะ
แม่บ่ทันรับแอด
แม่ว่าเดี๋ยวเขาไปเมืองสักที่เลย
ผมแอดไปได้ครบปีหนึ่งแล้วแม่
เอาตี ไปเดินทางปลอดภัยค่ะเดี๋ยวแม่จะเป็นไรเมือง เอาอีหลี
บ๊ายบาย กลับไหนไปไหนต่อ
อีหลาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ